ก็จะเป็นการมาขอนแก่นครั้งแรกของแม่ก้อยนะทุกคน คือแบบมาแบบไม่ได้เข้ามาด้านในเลยนะ คือมันตื่นเต้นมากเลย เราไม่เคยมาเลยทุกคน แล้วก็เป็นช่วงเวลาเร่งด่วนด้วยตอนนี้ก็7:47 นาทีนะคะ 7 โมงเช้าอะ ฟ้าไม่เปิดอะ ทุกคน ใช่เป็นสนามบินนะทุกคน เห็นไหม โอ้ว้าว อยากกินอะไรมีเบอร์เกอร์คิง มี KFC ด้วยนะ โอ้ของกินเพียบเลยอะ พิซซ่าฮัทก็มี คนเราจะลงอุโมงค์แล้ว แต่เราก็มาถึงขอนแก่นครั้งแรกในชีวิตนะคะ ทุกคน ว้าว โอ้ โอ้ นะคะ มอดินแดง โซนนอกค่ะ ใช่ไหม โอ้บักบิ๊ก วิทยาลัยการปกครองท้องถิ่น ทินเทรนทินทิน นี่ มาถึงแล้วค่ะมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะคะทุกคนค่ะ เข้ามาในตัวอาคารแล้วค่ะทุกคนนี่เป็นรอบเขาเรียกว่าเป็นรอบยื่น portfolio นะคะ ขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะที่กดติดตามแม่ก้อยนะ วันนี้ที่เรามานะคะมากับพี่โกกิก็คือเป็นลูกสาวคนที่2ของแม่ก้อยนะคะ แม่ก้อยก็ตื่นมาแต่เช้าเลยทุกคนเราออกจากบ้านก็ตี 5พอดีค่ะออกมาจาก อำเภอจตุรัสจังหวัดชัยภูมิมาถึงขอนแก่นตอนนี้เลยน้องนักเรียนที่จะสัมภาษณ์เนาะก็ขึ้นไปชั้นบนเลยค่ะส่วนคุณพ่อคุณแม่ก็ส่งกำลังใจส่งแรงเชียร์อยู่ด้านล่าง FC ท่านไหนนะคะอยู่ขอนแก่นนะคะหรือจบที่มหาลัยขอนแก่นนะคะอย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปเลยนะคะทุกคนมีอะไรชี้แนะ แนะนำแม่ก้อยแนะนำพี่โกกินะคะแนะนำเข้ามาได้เลยนะมีเพื่อนบางคนถามแม่ก้อยว่าแนะนำลูกยังไงคะในการมาเรียนแบบนี้เนาะคือแม่ก้อยก็จะแบบให้อิสระกับเขาค่ะอยากเรียนอะไรก็ สนใจอะไรเนาะก็ ไปทางนั้นเลยค่ะไม่ท้วงไม่อะไรลูกเลยค่ะตามใจลูกเป็นหลักคือถ้าเขาสนใจตั้งใจเรียนอะไรอยากจะไปสอบอะไรเนาะแม่ก้อยก็ให้สิทธิ์เต็มที่เลยค่ะให้ทำในสิ่งที่รัก สนใจอะไรก็เขาจะทำได้ดีนะคะเพื่อนๆ ส่วนตรงนี้นะคะก็เป็นด้านหน้า อาคารค่ะ จนนักศึกษาในมหาลัยบอกว่าโอ้เป็นอาคารที่ ใหญ่มากคณะนี้ รออยู่นานอยู่นะคะทุกคนรอเกือบ 3-4 ชั่วโมงเลยค่ะทุกคนค่ะ มหาวิทยาลัยขอนแก่น แต่เพื่อนๆก็จะสงสัยแม่ก้อยเรียนจบที่ไหนเนาะแม่ก้อยจบสถาบันราชภัฏนครราชสีมาค่ะ ระหว่างนี้เราก็แอบไปกินข้าวกันก่อนรอลูก
50 คนใช่ไหมนะ
มาถึง40อ๋อหมายถึงจำนวนคน อ๋อค่ะ แล้วไงลูก เอา ยังไงคะเอา
ฮะ
เป็นไงทำไมนาน
ยังไงทำไมนานจังเลย
เขา
คุยอะ แกคุยสนุกแล้วแกก็ไปเรื่อย
อ๋อ
คนแต่งตัวไม่สุภาพมันไปได้ไหมมันผ่านไหม
ได้
ไม่สุภาพตรงไหน
หล่อขนาดนี้
คน เป็นอย่างนี้ขาสั้น ผ่านไปได้ไหม
หล่อขนาดนี้นะ เป็นไง
ได้
อาจารย์หล่อไหมคะ
เหลือลงบันไดนั้นมีไหม
เอาเหรอเอาอยากไปทางนั้นโอเคอาจารย์หล่อไหมคะ
ผู้หญิง
เอาอาจารย์ผู้หญิงสวยไหมคะ
คนเมื่อกี้นะ คนที่เดินไปเมื่อกี้ ผมสั้นเหรอ
อืม
ไม่นะอ่ะ
อืม
เป็นไง
เป็นไงคะ
แล้วโอเคไหม
โอเคไหมคะ
บอกว่ายินดีต้อนรับนะคะ
โอ้ใช่
โอ้โห
เพราะว่าคนเมื่อกี้เขาเดินมาเขาอ้าแขนกอดกันเลย
อืม อ้าว มาตรงนี้ต่อเหรออ้าวขอลงทางนี้ อ๋อยินดีต้อนรับอะไรนะคะยินดีต้อนทำไมคะ
อุ้ยเดี๋ยว
อ๋อยินดีต้อนทำไมคะ
ต้อนหมูต้อนไก่ แก
ต้นหนูต้นไก่
เปิดหน้าเจอพี่เทงก็บอกว่าอ้าวสสเทงก็ไปด้วยเหรอเนี่ย
พี่โกกี พี่โกกีบ๊ายบายก่อน เย้ที่นี่ที่ไหนนะบอก
เอา
FC หน่อยนะที่นี่ที่ไหนนะ
ที่วิทยาลัยปกครอง มหาวิทยาลัยขอนแก่น
ค่ะ นะ
สาขาอื่นเขาสัมกันไปเสร็จหมดแล้ว เหลือสาขานี้แหละ
ค่ะ มาเป็นกำลังใจให้พี่โก เรามากันตั้งแต่ตี 4ตี 5แล้ว นะคะมาเป็นกำลังใจให้พี่โกกิเราบอกและที่นี่ก็คือขอนแก่น เราไม่เคยมาเลยในรอบใครเคยมาก็อย่าลืมคอมเมนต์นะคะส่วนคุณแม่ไม่เคยมาเลยค่ะนานแล้วนะคุณพ่อเป็นคนขับรถมาให้ นะ อย่าลืมมาเป็นกำลังใจให้พี่โกกินะคะ ใครอยู่คณะอะไรอยู่มหาลัยไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยแล้วมาก่อนนะ
อันนี้วิดีโอค่ะ
นี่หลังจากที่เราพาพี่โกกีมาสัมภาษณ์ที่มอขอนแก่นนะทุกคนเราออกมาแล้วเรามาดูตรงนี้ศาลเจ้าพ่อมอดินแดง ทุกคนใหญ่มากเลยนี่ก็จะเป็นการ ที่แม่มา ขอนแก่นแบบในรอบแบบ 20 ปีเลยทุกคน คือไม่เคยมาเลยอะ ทุกคนใครเป็นคนขอนแก่นนะอย่าลืมคอมเมนต์นะคะ ว่าตอนนี้แม่อยู่ที่ไหนอยู่คือขอนแก่นทุกคนจ๋า อย่าลืมเป็นกำลังใจให้พี่โกกีด้วยนะโอ้นี่สถานีวิทยุแห่งประเทศไทย ว้าว โอเค ก็เป็นอีกก้าวอีกขั้นของชีวิตผู้หญิงคนหนึ่งนักเรียนคนหนึ่งนะคะ ทุกคนก้าวเข้าสู่มหาลัยนะคะ ทุกคนค่ะขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะ ตั้งแต่ติดตามแม่ก้อยตั้งแต่วันแรกจนถึงทุกวันนี้นะคะสำหรับเทคนิคง่ายๆนะคะ ในการเลี้ยงลูกให้เป็นคนดีและคนเก่งค่ะ ตามใจเขาค่ะเขาชอบอะไรก็สนับสนุนและเชียร์เขานะคะ ลูกๆไม่ได้ต้องการอะไรค่ะ ขอแต่เพียงแต่ว่าเขาหันกลับมา เห็นเราอยู่เคียงข้างเขาเสมอค่ะ คุณพ่อคุณแม่ทุกคนค่ะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แม่ก้อยด้วยนะคะ